รายการโหนกระแสวันนี้พูดคุยถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในวงการพระเครื่อง กับคดีพิพาทเชิงศักดิ์ศรีระหว่างสองเซียนพระชื่อดัง บอยท่าพระจันทร์ และโอ๊ตบางแพ เกี่ยวกับความแท้ของเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 เนื้อทองคำหนึ่งในเหรียญที่หายากและมีราคาสูงสุดในตลาดสะสม ดราม่าครั้งนี้เริ่มจากบอยท่าพระจันทร์เซียนพระระดับแนวหน้าของประเทศ ได้เช่าซื้อเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นดังกล่าว ซึ่งระบุว่าเป็นบล็อกไม่ผ่าปาก มาในราคาสูงถึง 5 ล้านบาท ก่อนนำมาโชว์และอธิบายผ่านโซเชียลของตนเอง โดยยืนยันชัดว่าเป็นพระแท้ดูง่ายตามมาตรฐานสากลของวงการ แต่แทนที่จะได้รับการยอมรับกลับเกิดกระแสวิพากษ์และตั้งคำถามจากหลายฝ่ายในวงการ โดยเฉพาะประเด็นว่า เนื้อทองคำบล็อกไม่ผ่าปากนั้นไม่เคยมีอยู่จริง สำหรับประวัติเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 จัดสร้างขึ้นโดยวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ในวาระที่พระครูวิสัยโสพล ทิมธรรมทโร ได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรฉันโทฝ่ายวิปัสสนา เหรียญรุ่นนี้มีชื่อเสียงด้านพุทธคุณ และเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง จึงได้รับความนิยมสูงสุดในหมู่นักสะสม โดยเฉพาะเนื้อทองคำที่สร้างเพียงไม่เกิน 20 เหรียญทั่วประเทศ จนมีมูลค่าซื้อขายสูงถึงหลัก 10 ล้านบาทต่อเหรียญ บอยท่าพระจันทร์เปิดเผยในรายการว่าเหรียญทองคำที่ตนเช่ามานั้น ได้จากคนกลางในวงการพระเครื่อง โดยเจ้าของเดิมเสนอราคาขายเริ่มต้นที่ 10 ล้านบาท ตนเห็นว่าแพงเกินไปจึงไม่ตกลง ต่อมาเมื่อเหรียญเปลี่ยนมือ บอยติดตามจนพบว่าผู้ครอบครองใหม่คือใคร และสามารถตกลงซื้อมาได้ในราคา 5 ล้านบาท ผมซื้อด้วยความเข้าใจและความมั่นใจเต็มร้อยว่าเหรียญนี้แท้แน่นอน บอยอธิบายต่อว่าจุดสำคัญของการยืนยันความแท้คือ ตัวตัดเครื่องมือที่ใช้ตัดเหรียญออกจากแผ่นโลหะหลังการปั๊มในยุคก่อน โดยรอยจากตัวตัดจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเสมือนลายนิ้วมือของเหรียญซึ่งไม่มีทางซ้ำกันระหว่างแม่พิมพ์ต่างชุด เขาจึงนำเหรียญทองคำเจ้าปัญหามาเทียบกับเหรียญเนื้ออัลปาก้าที่ตนมีอยู่เดิม ซึ่งวงการยอมรับว่าแท้แน่นอน ผลคือรอยตัดตรงกันทุกมิลลิเมตร นั่นจึงเป็นหลักฐานยืนยันสำหรับเขาว่าเหรียญทองคำดังกล่าวถูกผลิตจากแม่พิมพ์และตัวตัดชุดเดียวกัน อีกฟากหนึ่ง โอ๊ต บางแพเซียนพระชื่อดังอีกราย ออกมาโต้แย้งในทันทีผ่านโซเชียลและรายการ โดยยืนยันว่าเหรียญหลวงปู่ทวดปี 08 เนื้อทองคำไม่เคยมีบล็อกไม่ผ่าปาก ในประวัติการสร้างของวัดช้างให้ ของจริงในสารบบมีแค่บล็อกผ่าปากเท่านั้น เขาจึงตั้งข้อสงสัยว่าเหรียญของบอยอาจเป็นพระถอดพิมพ์ หรือของทำใหม่ที่สร้างเลียนแบบจากเหรียญแท้ โอ๊ตอธิบายอย่างมั่นใจว่าตัวตัดของเหรียญแท้ในรุ่นนี้มีเพียงแบบเดียว และเหรียญทองคำของบอยไม่ใช่ตัวเดียวแน่นอน พร้อมประกาศกลางรายการว่า ถ้าเหรียญทองคำของบอยเป็นตัวตัดเดียวกับเหรียญแท้อัลปาก้า ผมยกกล้องส่องพระให้อรักษ์ศรีเกตแล้วเลิกเล่นพระทันที เป็นการประกาศเดิมพันด้วยชื่อเสียงในวงการ โอ๊ตยังแจกแจงเพิ่มเติมถึงวิธีดูพระเก๊ว่าเหรียญที่ถอดพิมพ์จากของแท้จะมีรอยผิดธรรมชาติ เช่น รอยหูเหรียญที่ด้านหลังหากเป็นของแท้จะถูกตอกเจาะเรียบ แต่ของเก๊จะมีรอยถอดพิมพ์ที่ลึกและไม่เรียบ นอกจากนี้ยังมีรอยปลิ้นข้างที่เกิดจากตัวตัดหลวมตามกาลเวลา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่ของทำใหม่เลียนแบบไม่ได้ และหากส่องดีๆ จะเห็นว่าเหรียญทองคำของบอยบางกว่ามาตรฐานของเหรียญแท้ในรุ่นเดียวกัน โอ๊ตยังตั้งคำถามถึงระบบการันตีพระแท้ของวงการ ว่าบางครั้งกลายเป็นการอิงพรรคพวกมากกว่าข้อเท็จจริง เวลาจะดูว่าเหรียญแท้หรือเก๊ต้องดูหลักฐานไม่ใช่ดูว่าคนพูดเป็นใคร เขาย้ำว่าเหรียญทองคำที่บอยถือบางเกินจริง และไม่มีทางมาจากบล็อกเดียวกับอัลปาก้าแน่นอน บอยท่าพระจันทร์โต้กลับทันทีว่า ผมไม่อยากเสียเวลามาอธิบายเรื่องพระแท้ให้คนเล่นพระเก๊ฟัง พร้อมประกาศกลางรายการว่า ใครมีแบบเดียวกับผมเอามาเลย ผมเช่าทุกเหรียญเหรียญละ 5 ล้าน แสดงความมั่นใจอย่างเต็มที่ในของของตนเอง ท้ายรายการโอ๊ตบางแพกล่าวทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า สิทธิ์ในการเช่าพระเป็นของใครก็ของมัน จะเช่าแท้เช่าเก๊เงินใครเงินมัน แต่สิ่งที่ต้องชัดคือเวลาขายอย่าให้คนเข้าใจผิด พร้อมเตือนให้วงการตระหนักว่า ทุกวันนี้พระเก๊ระบาดหนัก หลายร้านโดนกันไม่รู้ตัว พระเครื่องไม่ใช่แค่ของซื้อขาย มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนแขวนเขาเชื่อ เขาอยากได้พระแท้ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงเป็นดราม่าเรื่องเหรียญทองคำแต่สะเทือนถึงแก่นของวงการพระเครื่องไทย ที่ต้องหาคำตอบระหว่างความศรัทธากับความจริง ว่าสุดท้ายแล้วเหรียญทองคำของบอยจะเป็นของแท้ตามที่เจ้าตัวยืนยัน หรือของถอดพิมพ์อย่างที่โอ๊ตบางแพท้าทายกันแน่